หมา หวง เจ้าของ ชื่ออะไรคะ นี่เป็นการซ้อมแสดงนะครับ วันนี้ผมได้ไปเข้าเวรที่สภ.เกาะสมุยนะครับ พศธีรพงศ์ ภรรยาอยู่คนเดียวนะครับ กับหมาสองตัวนะครับ ดูนะครับ สมมุติว่า มีใครมาทำร้ายภรรยาผมนะครับ ดูนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น นะ
มาข่มขืนเลย จับข่มขืน
นี่นะครับ หมาครับ กัดนะครับ เข้ามาไม่ได้นะ ลองได้ครับผม ถ้าเป็นคนอื่นนะครับ เก่งมากเลย อ๋อ ป๊าป๊า ป๊าป๊า นี่นะครับ อันนี้ปลอมเป็นโจร หมาไม่รู้นะครับ แต่นี่เจ้าของครับ
ค่ะ มารักกัน รักกัน โอ้ โอ้ ป๊าไง เออ จูบได้ด้วย
เก่งมาก มา